โอเคครับผมมากล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับรายการ NBKcastgaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปอีกแล้ว แสดงว่ามันต้องมีสาระนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมลืมชื่ออันนี้นะอ่าโอเค เราอยู่ใน อ่าวิธีการแก้เกมหรือโปรแกรมบน Steam เล่นไม่ได้นะครับ ก็เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ขออภัยหายไปนานหลาย อี พี เลย ผู้โชคดีวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ขออนุญาตไปไวเลยนะครับ ผู้โชคดีวันนี้ก็คือคุณกันนะครับ คุณกันโวลนะครับ Error code 51 ผมต้องแก้ยังไงครับ อันนี้ผมไปหามาให้แล้ว นะครับ ก็อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี อ่าผมเห็นหลายๆคนออกมาโพสต์คล้ายๆกัน แต่อย่างหนึ่งที่มีเหมือนกันคือนี่ครับ Check this no วี พี เอ็น พี ทู พี โปรแกรม activate active พดผิด คือตัวนี้ครับเขาบอกว่าให้เช็ค วี พี เอ็น ดีๆ ว่าคุณอะมุด วี พี เอ็น หรือเปล่า คือการมุด วี พี เอ็น คืออะไร มันคือแบบพวกเนี้ย เห็นไหมครับ โปรแกรม วี พี เอ็น ฟรีพวกเนี้ยที่ท่านผู้ชมแบบจะไปหาใช้มาไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามพวกเนี้ยที่มันมุด วี พี เอ็น ได้ทำอะไรได้ครับ คือการที่ท่านผู้ชมมุดไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้แปลว่ามันมุดไปแค่ในนามไงครับ คือมันมุด มันมุดเซิร์ฟไปอยู่ที่นู่นครับ มันไม่ได้แบบอย่างนั้นน่ะ คือหมายความว่า Steam ก็จะอ่านค่าว่าคุณเล่นจากที่ตำแหน่งนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าบางเกมที่เขาแบนหรือว่าอ่าบางโปรแกรมที่มันอยู่ในเกมในการรันเกมขึ้นมาครับ คืออย่างอย่างสมมติว่า DirectX โดนแบนในบางประเทศ หรือว่าบางทีไอ้เจ้า Vision C plus Visual Visual C plus พวกเนี้ยที่มันโดนแบนในบางประเทศอันนี้ผมสมมุตินะ สมมุติสองโปรแกรมนี้นะครับ ที่มันโดนแบนในบางประเทศเนี่ย มันทำให้ท่านผู้ชมเข้าไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่างแรกเลยไปปิด วี พี เอ็น ซะ นะครับ ปิด วี พี เอ็น แล้วคุณอาจจะเล่นได้ ผมเชื่อว่ามีหลายคนเล่นได้แน่นอนถ้าปิด วี พี เอ็น แล้ว นะครับ ต่อมาคือไอ้เจ้าพวก DirectX อะไรพวกนี้ผมแนะนำว่าให้ไปโหลดเสมอนะครับ อัปเดตการ์ดจอให้มันบ่อยๆ คือหมายความว่าถ้าโปรแกรมการ์ดจอมันเด้งมาว่าโอเค DirectX ของของการ์ดจอมันมันเด้งขึ้นมาใหม่แล้วนะ ก็มันมีเวอร์ชันใหม่มาแล้วควรจะอัปเกรดนะครับ ต่อไปก็ถ้ายังไม่ได้ก็ตัวนี้เลยครับ Disable Antivirus and Firewall นะครับ พอ Disable เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชม Disable เสร็จใช่ไหม มัน คือเครื่องมันจะอยู่ในสถานะแบบเปราะบางมากเลยอะท่านผู้ชมต้องรีบ พอปิดปุ๊บรีมันขึ้นมาใหม่ครับ เปิดมันขึ้นมาใหม่แล้วจัดสแกนทั้งเครื่องเลย จะจะเริ่มจากสแกนทีละไดรฟ์ก่อนก็ได้ แล้วก็สแกนทั้งเครื่องไปเลยเพื่อเช็คว่าคอมพิวเตอร์เราติดไวรัสหรือเปล่า เพราะว่าในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตนะตอนนี้มันติดไวรัสง่ายมากนะครับ คือบางทีอ่ะมันมาในรูปแบบของ worm มันทำให้เข้าไปกัดกินไฟล์ ต่อให้ท่านผู้ชมจะ ตรวจทานไฟล์เสร็จปุ๊บ มันก็มันก็ drag เข้าไปใหม่อยู่ดีครับท่านผู้ชม เออ นะต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมว่าสำคัญมากๆเลย อันนี้สำคัญจริงนะ คืออุปกรณ์ของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมซื้อมือสองมา มันโดนแบนครับ คือมันจะมีบางคอมเมนต์น่ะที่ FiveM เล่นไม่ได้ หรือว่าแบบพวก อ่าเกมใน Steam เล่นไม่ได้เลยสักเกมครับ อะไรพวกเนี้ย คือบางทีมันมันแบนที่ตัว ตัวการ์ดจอ ตัว Mainboard ตัวอะไรพวกเนี้ยที่ท่านผู้ชมซื้อมือสองมาก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ผมไม่สามารถ สอนวิธีการตรวจเช็คได้จริงว่าผมไม่มีความรู้ด้านนั้นเลยนะครับ คือไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้น อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้วิดีโอนี้ประมาณ สาม นาที สี่ นาทีประมาณเนี้ย ก็ สำหรับผู้โชคดีวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คุณกันโวนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบางเนี่ยอย่างเนี้ยไฟล์เกมสูญหายเนี่ยกดอันนี้เลยครับ อะไรนะ มันมีในวิธีตั้งแต่ part หนึ่งแล้วอะตรวจสอบไฟล์นะครับ ตรวจสอบไฟล์เรียบร้อยเนาะถ้าไม่ได้ก็ลอง run จาก อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม มาเรื่อยๆนะครับ อาจจะเล่นได้สักวิธีหนึ่ง เพราะว่าผมไม่สามารถตอบท่านผู้ชมได้ทั้งหมดนะครับ คือท่านผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเป็นพันแล้วนะฮะ คือเป็นเป็นพันแล้วจริงๆครับ ที่มี inbox เข้ามาอีกต่างหาก ถ้าสังเกตคือผมจะ ลบ ไอช่องติดต่อทาง Facebook แล้ว เพราะว่า มันเป็น Facebook ส่วนตัวแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าผมจะไม่มีเวลาส่วนตัว เพราะว่านั่งตอบท่านผู้ชมแบบทั้งวี่ทั้งวันอะแล้วผมจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วยไง ก็เลยต้องขออภัยด้วย อาจจะช่วยได้แค่ทาง YouTube อาจจะไม่ได้แบบ ถึงขั้น Messenger เหมือนเมื่อก่อนนะคือเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยท่านผู้ชมใช่ไหมว่ามี Messenger โทรเข้ามาหาผมเลยนะ ว่าเออพี่ครับช่วยดูหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย คือตอนนี้อาจจะทำไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ค่าแต่ว่าใครมีวิธีแก้อะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คือ ช่องเราเป็นการช่วยช่วยกันหาคำตอบด้วยนะครับ ต้อง ขอรบกวนท่านผู้ชมทุกท่าน โอเค ห้า นาทีแล้ว หลังๆมาไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กัน เพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมที่มันแบบแปลกๆ หรือว่าที่มันแก้ไม่ได้จริงๆ ก็คอมเมนต์ใต้ล่าง description ครับ เดี๋ยวมาช่วยกัน โอเค บ๊ายบาย